จดหมายจากต่างแดน สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องจดหมายจากต่างแดนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้วินมาเรียนแต่เช้า เขามีเรื่องตื่นเต้นที่จะมาเล่าให้ครูพัชรีและเพื่อนฟัง พร้อมทั้งจะขอคำปรึกษาและขอความเห็นจากครูพัชรีและเพื่อน เขาพยายามระงับความตื่นเต้นไว้ เมื่อโจ๊กมาถึงวินจึงเข้าไปคุยกันอย่างเงียบๆ โจ๊กพลอยมีสีหน้าตื่นเต้นไปกับวินด้วย และคอยขยิบตากับวินเป็นเชิงว่าอย่าเพิ่งพูดอะไร เพื่อนๆ ต่างก็แปลกใจที่เห็นวินกับโจ๊กซุบซิบกัน พยายามถามเท่าไหร่ก็ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน นอกจากพอใจจะบอกเป็นในๆ วินมีเรื่องตื่นเต้นมาบอกพวกเรา
อะไรล่ะวินบอกหน่อยสิ
นั่งยิ้มอยู่ได้ อยากรู้เต็มทีแล้วนะ กลัวดอกพิกุลจะร่วงหรือไงวิน วินถูกถามมากๆเข้า ก็ตัดสินใจจะบอกเพื่อน พออ้าปากจะพูด
คืองี้เรา
วินกล่าวได้เพียงเท่านี้ พลันเสียงสัญญาณเข้าเรียนดังขึ้น ทุกคนจึงแยกย้ายกันไปเข้าแถวที่กลางสนาม เพื่อเคารพธงชาติ วินลุกขึ้นแล้วเดินออกไปพร้อมเพื่อน เขาตั้งใจว่าเมื่อเข้าห้อง เขาจะต้องเล่าเรื่องนี้ให้คุณครูและเพื่อนๆฟังเป็นสิ่งแรก เพราะเขาทนเก็บความตื่นเต้นไว้ต่อไปไม่ไหวแล้ว โจ๊กเองก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ทั้งๆที่เขาก็เพิ่งจะรู้เรื่องนี้เพียงเล็กน้อยจากวิน เมื่อทุกคนเข้ามาในห้องเรียน หลังจากวินบอกทุกคนในชั้นให้ทำความเคารพครูพัชรีแล้ว วินก็ขยับตัวเตรียมจะพูด แต่ไม่ทันเมย์ซึ่งชิงบอกคุณครูพัชรีก่อน คุณครูคะวินกับโจ๊กเขามีอะไรกันก็ไม่ทราบค่ะ ซุบซิบกัน เพื่อนถามก็ไม่บอก อ้าวว่าไงวิน วันนี้โดนกล่าวหาแต่เช้าเลยนะ วินรีบลุกขึ้นตอบ
ผมไม่ได้ตั้งใจครับ เพียงแต่คิดว่าจะบอกเพื่อนทุกคนเมื่ออยู่พร้อมหน้ากัน ปรึกษาโจ๊กแล้วเขาก็เห็นด้วยอะครับ จึงไม่ได้บอกเพื่อน พอตัดสินใจจะบอกก็พอดีเสียงสัญญาณเข้าแถวดังขึ้นก็เลยยังไม่ได้บอก
เรื่องอะไรล่ะ วินไม่ตอบแต่หยิบจดหมายประทับตราไปรษณียากรต่างประเทศออกมาและเดินไปหาครูพัชรี
คุณครูครับ ผมได้รับจดหมายจากเพื่อนชาวญี่ปุ่น ซึ่งเมื่อสิงหาคมเขาได้มาเที่ยวเมืองไทยกับครอบครัว คุณพ่อของผมเป็นเพื่อนกับคุณพ่อของเขาตั้งแต่อยู่ที่อเมริกา คุณแม่ของเขาเป็นคนไทย แต่หลังจากแต่งงานแล้วก็ไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นกับครอบครัว
ก็ดีนี่เธอได้เพื่อนอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วเขาว่าอย่างไรบ้างล่ะ
เขาบอกว่าโรงเรียนของเขามีโครงการแลกเปลี่ยนจดหมายจากมิตรไกลต่างแดน เพื่อนๆของเขาอยากติดต่อกับเพื่อนๆทางเมืองไทย เขาจึงเขียนจดหมายมาถามผมว่ายินดีเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยหรือเปล่า ผมก็เลยอยากมาชวนเพื่อนๆและปรึกษาคุณครูครับ ว่าถ้าเข้าร่วมจะต้องถามยังไงบ้าง
น่าสนใจนะโครงการนี้แล้วพวกเธอว่าอย่างไรล่ะสนใจจะแลกเปลี่ยนจดหมายกับเพื่อนชาวญี่ปุ่นบ้างไหม
ผมสนใจครับ ผมอยากมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติเหมือนกัน โดยเฉพาะชาวญี่ปุ่น ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากประเทศไทยเรา อีกทั้งยังมีความเจริญมาก
หนูก็สนใจค่ะหนูอยากเรียนรู้วิธีห่อของขวัญของเขาเพราะมีความประณีตและสวยงามมากเผื่อจะมีเพื่อนชาวญี่ปุ่นคนไหนแนะนำได้บ้าง
ผมก็สนใจครับ ผมชอบที่คนญี่ปุ่นเขารักษาเวลาดีมาก ผมอยากรู้ว่าโรงเรียนเขาฝึกนักเรียนกันยังไงให้มีวินัยอย่างนั้นได้
เอาละเอาละครูเห็นนักเรียนอีกหลายคนที่ยกมือแสดงความสนใจตกลงว่าพวกเธอสนใจจะติดต่อแลกเปลี่ยนจดหมายกับเพื่อนชาวญี่ปุ่นนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกการเขียนจดหมายแลกเปลี่ยนแบบนี้ว่า pen pal หรือ pen friend คือเป็นเพื่อนกันทางปากกา ครูขอเชิญวินออกมาข้างหน้าหน่อยได้ไหมและอ่านจดหมายของเพื่อนชาวญี่ปุ่นที่ชื่อโชตะให้เพื่อนๆฟัง เอาละค่ะตอนนี้น้องๆคงอยากทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเพื่อนของวินจะเขียนจดหมายถึงเขาว่าอย่างไรถ้าอย่างนั้นเรากลับไปดูกันต่อเลยค่ะ วินรับจดหมายจากครูพัชรีและออกมาหน้าชั้นวินเหลือบมองจดหมายในมือเพื่อนๆพากันอมยิ้มแล้วพยักหน้าวินจึงเริ่มอ่าน
ผมขออ่านเนื้อความเลยนะครับ เพราะเขียนที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษ ผมอ่านไม่ออก วินเพื่อนรัก จำผมได้ไหม เราเคยพบกันแล้วตอนที่ผมมาเที่ยวเมืองไทยกับคุณพ่อคุณแม่ของผมเมื่อเดือนสิงหาคม คุณพ่อคุณแม่ของคุณยังพาครอบครัวของผมไปรับประทานอาหารไทย มีการแสดงด้วยสนุกมาก วันต่อมาเรายังได้ไปสวนสามพรานและได้ขี่ช้างด้วย ผมชอบมาก ผมเขียนจดหมายมาหาคุณเพราะโรงเรียนของเราจัดโครงการแลกเปลี่ยนจดหมายจากมิตรแดนไกล พวกเราเลือกประเทศไทยเพราะหลายคนไม่รู้จักและอยากรู้จัก คุณครูของผมถามว่าผมจะติดต่อใครทางเมืองไทยได้บ้าง ผมนึกถึงคุณเพราะคุณเป็นเพื่อนคนไทยคนเดียวที่ผมรู้จัก และเราก็อยู่ชั้นป.6 เช่นเดียวกัน แม่ผมบอกว่าชั้นที่ผมเรียนอยู่เทียบเท่ากับป.6 ที่เมืองไทย ผมจึงขอรบกวนให้คุณถามเพื่อนๆว่าคุณและเพื่อนๆยินดีเข้าโครงการนี้ไหม ขอให้คุณลองปรึกษากันดูถ้าสนใจผมจะได้บอกคุณครูของผม และโรงเรียนของผมจะติดต่อมาที่โรงเรียนของคุณเพื่อดำเนินการตามโครงการต่อไป กรุณาตอบเร็วๆนะ ผมจะคอย ผมหวังว่าคงจะได้รับข่าวดีจากคุณและเพื่อนๆเร็วๆนี้อ๋อโรงเรียนของผมมีนักเรียนหญิงด้วยนะ ถ้าโรงเรียนของคุณมีนักเรียนหญิงด้วยก็จะดีมาก เพราะพวกผู้หญิงก็สนใจจะติดต่อกับเพื่อนผู้หญิงที่เมืองไทยด้วย คิดถึงเสมอ โซตะ ฮานาโอกะ ปลอจดหมายฉบับเนี้ย คุณแม่สอนให้ผมเขียนเป็นภาษาไทย แต่ต่อไปผมจะหัดเขียนเอง
เมื่อวินอ่านจดหมายจบ เพื่อนๆก็ส่งเสียงจอกแจ๊กจอแจขึ้นมา บางคนก็พูดว่าสนใจ บางคนก็บอกว่าอาย แต่ก็สนใจ ต่างก็พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันเสียงขรม ครูพัชรีปล่อยให้นักเรียนส่งเสียงอื้ออึงอยู่พักหนึ่ง ครูดีใจนะที่นักเรียนแสดงความสนใจกันทุกคน ครูก็คงจะไม่ขัดข้อง แต่ก็คงจะต้องไปปรึกษากับผู้อำนวยการ และนำเรื่องเข้าที่ประชุมเพื่อขออนุญาตก่อน จากนั้นวินจึงจะตอบเพื่อนชาวญี่ปุ่นของเธอไป ชื่ออะไรนะ บอกอีกทีซิ
ชื่อโชตะครับ โชตะ ฮานาโอกะ
ชื่อฟังเป็นไทยๆดีนะ โชตะ โชติ คราวนี้มาดูกันซิว่า ถ้าเราจะเขียนจดหมายไปถึงเพื่อนต่างชาติ เราควรจะเตรียมตัวอย่างไร ใครจะช่วยครูคิดบ้าง
ครูครับ แล้วเราจะเขียนจดหมายเป็นภาษาอะไรดีล่ะครับ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นผมคงตายแน่ๆ
ครูว่าอย่าเพิ่งกังวลเรื่องนั้นเลย ครูคิดว่าพอจะหาทางออกได้ คือคุณแม่ของโชตะเป็นคนไทย คงจะแปลจดหมายให้โชตะฟังได้ แล้วโชตะเขาก็บอกว่าจะหัดเขียนภาษาไทยใช่ไหมวิน
ใช่ครับคุณครู
นั่นสิ เพราะฉะนั้นท็อปก็ไม่ต้องกังวลเรื่องภาษา กลับมาตอบคำถามของครูก่อนว่าเราควรจะเตรียมตัวอย่างไร
ผมคิดว่าเราควรจะหาข้อมูลเกี่ยวกับเมืองไทยเพื่อเล่าให้เขาฟังว่าบ้านเมืองของเราเป็นยังไง และถามเขาว่าบ้านเมืองเขาเป็นอย่างไร เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันดีไหมครับคุณครู
ดีมากจ้ะ ใครคิดอะไรได้อีก เมื่อเห็นนักเรียนนั่งทำท่าคิดจึงกล่าวต่อไป นักเรียนลองคิดสิ่งที่นักเรียนสนใจและถนัดที่สุดซิ แล้วดูซิว่าจะถามหรือจะบอกอะไรเขาได้บ้าง
ผมคิดออกแล้วครับ ผมจะถามเขาเกี่ยวกับการแต่งคำประพันธ์ของเขา แล้วก็เล่าคำประพันธ์ง่ายๆของเราให้เขาฟังดีไหมครับ
หนูจะเล่าเรื่องเครื่องดนตรีและให้เขาเล่าเกี่ยวกับเครื่องดนตรีของเขามาบ้าง มีเครื่องดนตรีแล้ว หนูก็จะเล่าเรื่องนาฏศิลป์ของไทย ซึ่งแบ่งออกเป็นหลายอย่าง หนูอยากทราบว่าเขาจะมีอย่างเราบ้างไหม หนูอยากทราบชื่อดอกไม้ของเขาว่ามีชื่ออะไรบ้าง แล้วถ่ายรูปดอกไม้ของเราส่งไปให้เขาดู เขาจะได้ส่งของเขามาให้เราดูบ้าง
คุณครูครับ ถ้าเราจะส่งบทความและสารคดีที่ดีไปให้เขาบ้างจะดีไหมครับ และเราจะเขียนจดหมายเป็นเชิงสารคดีได้ไหมครับ เพราะผมว่าถ้าเราเขียนถามมันคงไม่ยาวนัก แต่ถ้าเขียนเล่าคงจะยาวพอสมควร มีข้อแตกต่างกันระหว่างจดหมายสารคดีและบทความตรงไหนบ้างไหมครับ
ดีแล้วที่วินถามขึ้น เราน่าจะมาทำความเข้าใจตรงนี้กันหน่อย เพราะบางครั้งจดหมายก็จัดเป็นสารคดีได้ ซึ่งครูขอเรียกสั้นๆให้เป็นที่เข้าใจกันว่า การเขียนจดหมายเชิงสารคดี ดูไปก็คล้ายจดหมายที่พวกเธอกำลังคิดกันอยู่ เพราะมันจะแตกต่างไปจากจดหมายธรรมดาที่นอกจากจะเล่าสารทุกข์สุขดิบสู่กันและกันแล้วยังเล่าเรื่องความรู้ต่างๆที่น่าสนใจ โดยแฝงจุดมุ่งหมายของผู้เล่าไว้อย่างแนบเนียน บางทียังแทรกความบันเทิงเข้าไปได้ด้วย แต่กระนั้นก็ยังต่างจากสารคดีจริงๆอยู่ไม่ใช่น้อย แตกต่างอย่างไรคะ การเขียนสารคดี จุดเน้นจะอยู่ที่ว่าจะต้องมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนว่าเป็นการเขียนจากเขาความจริงไม่ใช่เขียนโดยใช้จินตนาการ เขียนขึ้นเพื่อให้ผู้อ่านได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่จดหมายอาจจะเขียนเล่าหลายๆเรื่องแทรกเข้าไปได้ และจดหมายจะมีความเป็นกันเองมากกว่า
และบทความล่ะครับ
บทความนั้นจะเน้นเชิงวิชาการ เป็นการเขียนซึ่งอาจเขียนเป็นรายงาน หรือเขียนแสดงความคิดเห็นสำหรับตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์วารสาร อาทิตย์หน้าเราจะมาแจกแจงรายละเอียดเกี่ยวกับความแตกต่างของการเขียนจดหมาย สารคดี และบทความกัน ระหว่างนี้นักเรียนลองไปคิดดูว่าจะเขียนจดหมายถึงเพื่อนชาวญี่ปุ่นอย่างไร ลองร่างๆดูก่อน ครูจะนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับผู้อำนวยการ และจะมาบอกข่าวดีกับนักเรียนคราวหน้านะจ๊ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน น้องๆ คะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมนำความรู้ที่ได้รับไปทบทวนและปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ